ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะวันนี้นะคะเรามาก่อน midnight นะคะโอเคดีใจกับทุกคนด้วยนะคะวันนี้ของขวัญนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะคะวันนี้มันเธอที่ใช้ในเรื่องราว capture คำพูดนะคะก็ต้องบอกว่านะคะให้เครดิตของครูเอวาแล้วกันเนาะอ่า ก็ใช้คำว่าคนฉลาดพยายามแก้ปัญหา คนมีปัญญา หลีกเลี่ยงปัญหา และหยุดอธิบายเพราะรู้ว่าทุกคนตีความหมายตามประสบการณ์ของชีวิตของตนเอง นั่นหมายความว่านะคะ มันเป็นเรื่องราวนะคะซึ่งหนึ่งสิ่งที่เราเห็น นะคะคนหนึ่งมองเห็นเป็นโคลนตมอีกคนหนึ่งเห็นดวงดาวอยู่พราวพรายนะคะนี่คือสิ่งที่คนที่นะคะตื่นรู้และใช้ปัญญาจะใช้เรื่องราวของความรักและความเมตตาโดยที่ไม่อธิบายว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรขึ้นอยู่กับใครคนนั้นจะตีความอย่างไรเพราะใครตีความแบบไหนได้คุณสมบัตินั้นกลับเข้าไปหาตัวเองนะคะนี่คือสิ่งที่วันนี้โปรยให้แล้วมีคนแชร์นะคะมีคนแชร์มีคนแบ่งปันแล้วทุกคนก็จะได้ร้องว่าอ๋อฉันควรจะเป็นคนฉลาดดีไหมนะคะคนฉลาดเนี่ยตามแก้ปัญหาตามนะคะให้ทุกคนเนี่ยเห็นคล้อยตามกับตัวเอง โดยที่คนฉลาดเนี่ยมีความรู้และอธิบายไปถึงเซลล์ไปถึงนะคะพลังงานอะไรต่างๆแต่คนมีปัญญานะคะจะหลีกเลี่ยงเลยเรื่องปัญหาเนี่ยจะไม่เข้าไปยุ่งเพราะว่าเข้าไปยุ่งปุ๊บเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องบานปลายนะคะอย่างใครอ่ะคนที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับอสิงอสิงหานะคะของชาวอินเดียผู้นำนะคะผู้นำอสิงหาชาวอินเดียนะคะ คุณคานธีเขาก็จะเป็นผู้ที่สงบนิ่งนะคะไม่ว่าเจออะไรกับเขาเขาก็เย็นและสงบนิ่งสุภาพนะคะแล้วก็อ่อนโยนสุดท้ายปัญหาก็ถูกแก้ได้ด้วยความที่เขาไม่ไปแข็งขืนไม่ไปกล่าวหาไม่ไปต่อว่านะคะใครๆนะคะแต่อยู่ในเรื่องราวของการที่นะคะเงียบสงบนะคะแล้วก็มี ลักษณะของอสิงหาคือให้นึกถึงนะคะคุณคานธีนั่นแหละนะคะเรื่องเล่าของคุณคานธีเรื่องนี้สนุกนะคะตอนที่ ขณะยังไปเรียนอยู่ที่อเมริกา ก็เป็นเรื่องราวที่ ถูกเหยียดนะคะถูกเหยียดเชื้อชาติเพราะมาจากคนเอเชียใช่ไหมทางอเมริกาจะ ทางอเมริกาแต่ตอนนั้นก็ยังเหยียดเชื้อชาติว่าคุณคานธีเนี่ยนะคะเป็นชาวอินเดียและเป็นชาวเอเชียไปเรียนอยู่ในมหาลัยของอเมริกา ทีนี้เรื่องครูอาจจะเป็นสอนสีไม่กินทัดไม่กินกันเนี่ยนะคะเรื่องที่ คนสอนนะคะครูผู้สอนเนี่ยก็นะคะทำในเรื่องราวนะคะตำหนิคุณคานธีเรื่องทำการบ้านหรือเรื่องทำข้อสอบนี่แหละนะคะโดยการใช้ภาษาที่ กดนะคะให้คุณคานธีเนี่ยต่ำในความรู้สึกนะคะก็คือใช้คำพูดนะคะเหมือนกับว่าดูถูกเหยียดหยามตั้งใจจะทำให้คุณคานธีเกิดความอับอายนะคะเหมือนกับว่าเอ่อเป็นความงี่เง่าหรือนะคะในเรื่องราวปัญญาคือถากถางในเรื่องประมาณที่แบบอยากให้คุณคานธีอายนั่นแหละนะคะก็คือทำไมโง่ได้ขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะคะสุดท้ายคุณคานธีก็ไม่ได้โต้ตอบครูอาจารย์นะคะเพียงแต่ว่าเอ่อเหมือนกับย้อนสอนมานะคะว่าเอ่อเขาเขาเขาใช้ภาษาเหมือนกับว่าก็นะคะก็เป็นเหมือนเออเดี๋ยววันหลังเราเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะมันจะมีเรื่องราวของการที่คุณคานธีใช้นะคะในเรื่องราวของการที่ใช้คำพูดที่สุภาพแต่มันย้อนกลับในเรื่องราวของการทำให้ครูคนนั้นนะคะผู้สอนคนนั้นเนี่ยได้ข้อคิดทีเดียวเชียวนะคะอ่ะนะคะเรื่องราวเก่าๆก็กลับมาเล่าใหม่ในลักษณะของนำมาเป็นตัวอย่างโอเคดังนั้นนะคะวันนี้ เราก็ได้ในเรื่องราวของข้อมูลของการที่จะนะคะเป็นผู้ที่ฉลาดดีหรือจะเป็นผู้ที่มีปัญญาดีนะคะดังนั้นก็นะคะเราจะติดทั้งเป็นผู้ที่ฉลาดด้วยและมีปัญญาด้วยก็เป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าวิถีชีวิตทุกวันนี้นะคะผู้คนที่ยังไม่ตื่นรู้และผู้คนติดในกระแสนะคะของโลกที่มันรวดเร็วเนี่ยนะคะมันก็จะมีหลากหลายทีเดียวเชียวแต่ถ้าเกิดเรามานะคะปลุกจิตปลุกใจของเราให้มีอยู่ใน การใช้ชีวิตอยู่ในพลังงานที่เป็นสิทธิของตัวเราเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถที่จะประคองชีวิตของเราและก็สร้างชีวิตของเราในรูปแบบที่อิสรภาพมากขึ้นนะคะโดยที่ไม่ไปนะคะเขาเรียกว่าไม่ไปแข่งขันคนอื่นไม่ไปเปรียบเทียบกับใครนะวันนี้หนึ่งเคล็ดลับค่ะหนึ่งเคล็ดลับที่เป็นของขวัญให้เราก็คือหนึ่งเคล็ดลับความสำเร็จระดับโลกต้องระดับโลกนะคะและคนระดับโลกเขาทำแบบนี้กันนั่นก็คือว่า เป็นการนะคะทำสิ่งไหนก็ตามเขาจะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอสม่ำเสมอโอ้โหนะอ่ะนะคะเป็นเรื่องราวของนะคะคนรวยนะคะที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ย ไม่มีใครทำสามวันดีสี่วันหยุดนะคะไม่มีใครทำนะคะหนึ่งวันแล้วก็เว้นอีกสองวันไม่มีอย่างนั้นนะคะเป็นแต่เรื่องราวของการ การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เราไม่ต้องยกตัวตัวอย่างใครไกลนะคะมหาเศรษฐีนะคะของเมืองไทยเจ้าสัวซีพี เซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงมีวันหยุดไหมไม่มีนะคะขายอย่างต่อเนื่องเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะบริหารจัดการให้ผู้คนเข้ามาผลัดเวรกันให้บริการผู้บริโภคนะคะทั่วทุกระหนแห่งทั่วทั้งประเทศและกี่สาขาทั่วทั้งประเทศนั่นคือแหล่งที่มาของรายได้ที่แม้ยามหลับและยามตื่นเจ้าสัวก็มีเงินเข้านี่คือสิ่งที่เขาทำสม่ำเสมอและตลอดเวลานี่เหตุของการรวยนะคะนี่คือเหตุของการรวยและนี่คือเคล็ดลับระดับโลกและทั่วโลกใครก็ตามที่มีวิธีการการทำเงินแม้ยามหลับและยามตื่นได้เงินไหลเข้ากระเป๋าในทุกช่องทางแบบที่เรียกว่านะคะไม่ต้องตื่นมาทำเองแต่มีระบบรันอย่างเงี้ยรวยกันทุกคนคนที่สอนเรื่องนี้และอธิบายเรื่องนี้ชัดเจนคือ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ นะคะเขียนหนังสือในหนังสือของเขามีอยู่เล่มหนึ่งที่บอกว่าเมื่อไรก็ตามที่นะคะ มนุษย์เราหรือเรานี่แหละนะคะใครก็ได้ที่ยังไม่สามารถหากลไกวิธีการหาเงินได้แม้ยามหลับยามตื่นได้นั่นแหละจะต้องนะคะจะต้องรีบหานะนะคะเหมือนกับว่าปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะคะกำลังจะสอนให้พวกเรานะคะว่าตัวท่านเองก็หาเงินแม้ยามหลับและยามตื่นเอาเงินไปต่อเงินเอาเงินไปบริหารเงินเข้าอยู่ในกองทุนทั่วโลกอะไรเงี้ยนะคะโดยโดยเฉพาะของเขาก็เน้นๆในเรื่องราวของที่เขาซื้อ stock market หรือนะคะตลาดหลักทรัพย์หรือหุ้นนะคะเล่นหุ้นของเขานั่นเนาะอันนี้คือสิ่งที่นะคะบรรโทจี้เอาเป็นของขวัญมาให้พวกเราใครที่ปรารถนาจะมีความร่ำความรวยประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะคุณก็ต้องมีในเรื่องวางความสม่ำเสมอในการลงมือทำการลงมือทำมันคือปลายเหตุในการที่คุณรับจากนะคะความคิดและความรู้สึกของคุณที่มีการวางแผนจัดเตรียมและมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเมื่อคุณมีเป้าหมายชัดเจนแล้วคุณจะต้อง just do it ก็คือลงมือทำทันทีและต่อด้วยนะคะ jump until it rain jump until it rain หมายความว่าลงมือเต้นจนกระทั่งฝนตกนั่นหมายความว่าลงมือกระทำจนกระทั่งนะคะลงมือกระทำจนกระทั่งมันเห็นผลไม่ได้ก็คือไม่เลิกได้ได้ไม่ก็คือไม่เลิกไม่ได้ก็คือไม่เลิกถ้าคุณเป็นอย่างนี้ได้คุณทำอย่างนี้ได้ไม่ว่าคุณจะจับทำอะไรก็ตามคุณก็ประสบความสำเร็จได้และไอ้ความสำเร็จมันก็จะมีรางวัลกลับมาเป็นตัวเงินเป็นชื่อเสียงเป็นความประสบความสำเร็จเป็นความสุขและทำให้ครอบครัวนะอยู่ดีกินดีอย่างนี้เลยนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญนะคะที่มามอบให้พวกเราเป็นเคล็ดลับนะคะบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้ไปพิจารณาด้วยว่าทำไมบางสิ่งบางอย่างที่คุณลงมือทำแล้วมันยังไม่สำเร็จนะคะมันยืนระยะเนี่ยเพียงพอหรือยังและสองคุณลงมือทำได้สม่ำเสมอหรือไม่นะคะเอาเป็นว่าเวิร์กช็อปนี้นะคะน่าจะเป็นเวิร์กช็อปที่ห้า นะผู้เดี๋ยวมันโทรใส่ใส่ให้เลยนะคะใส่ในเรื่องเราของเวิร์กช็อปที่ห้าให้พวกเราไปเลยแล้วกันนะคะนี่ก็เวิร์กช็อปกระทันหันขึ้นมาเลยนะเวิร์กช็อปที่ห้านั่นก็คือจงนะคะ จง ลงมือทำในสิ่งที่ตนเองรัก วันละหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงคือหนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงคือหนึ่งชั่วโมงนะคะนั่นก็คือ ก็เหมือนกับที่ Mentology มาอยู่ในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวย มาในเพจกูรูแล้วไปทำ TikTok แล้วก็ไปตัดต่อคือหนึ่งชั่วโมงวันละหนึ่งชั่วโมงนี่คือสิ่งที่ Mentology ทำเวิร์กช็อปตัวเองอยู่เหมือนกันนั่นหมายความว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ต่อเนื่องเป็นทำได้ตลอดเวลาไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ทำได้ และไม่ ไม่หยุดเลยแม้แต่วันเดียวและไม่หยุดเลยนะคะเอ่อถามว่าวันเดียวมีหยุดไหมมีอยู่นะก็คืออาจจะเป็นอะไรที่นะคะเอ่อก็ก็ก็ถือว่าเว้นเว้นเนี่ยไม่เกินไม่น่าจะเกินสามวันในการเว้นนะคะตั้งแต่ทำมาคือทำต่อเนื่อง วันละหนึ่งชั่วโมงนี่คือเวิร์กช็อปที่ห้านะคะเวิร์กช็อปที่ห้าเขียนใส่ตอนนี้เลยเดี๋ยวลืมนะคะเวิร์กช็อปนี้นะคะ Mentology ก็บอกเลยว่ามันเลิศมากๆเลยที่ที่รักมันเลิศมากๆเอ่อสำหรับทุกๆคนเลยนะคะเวิร์กช็อปให้เลยนะ เออเวิร์กช็อปอ่าเวิร์กช็อปห้านะคะเวิร์กช็อปห้านั่นก็คือทำในสิ่งที่ตนเองรักนะคะและทำต่อเนื่องวันละหนึ่งชั่วโมงโดยไร้ข้ออ้างทั้งสิ้นทำไปให้เหนือจำนวนเงินที่ มันจะได้นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องคิดเรื่องตัวเงินนะคะคุณไม่ต้องไปคิดว่าคุณทำแล้วคุณจะต้องนะคะไปแลกเปลี่ยนกับเงินนี่คือสิ่งที่คุณเอาเวลาที่คุณมาทำด้วยความรักให้คุณลงมือทำปลูกเรื่องนะคะต้นความรักของคุณคุณอาจจะนะคะทำงานประจำอยู่เช้าตั้งแต่นะคะเช้าตั้งแต่แปดโมงคุณเลิกห้าโมงเย็นนะคะคุณเลิกงานเสร็จร้อยอ้าวพักผ่อนหนึ่งชั่วโมงหลังเลิกงานสตาร์ทที่หนึ่งทุ่มคุณอาจจะไปขายขนมครกหรือทำอะไรก็ได้และคุณสามารถทำขนมครกขายได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะแล้วก็พอประมาณ สองทุ่มคุณต้องหยุดทำใครไม่มาสั่งนะใครไม่มาซื้อภายในสองทุ่มคุณไม่ต้องขายเพราะคุณจะปิดร้านอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการที่คุณต้องการเงินแต่คุณต้องการว่าฉันมีความสุขกับการทำขนมครกอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะอ่ะตัวอย่างที่สอง สำหรับนะคะสำหรับสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะอ้าวคุณเป็นเซลล์ก็ได้เซลล์ขายนะคะอันนี้คือจะได้ยกตัวอย่างใกล้ตัวเพราะมีเพื่อนขายคอนโดโอเคคุณเป็นเซลล์ขายคอนโดและกินเงินเดือนประจำกับบริษัทเงินเดือนประจำกับบริษัทแล้วคุณก็มีเวลาการเลิกงานที่หกโมงเย็นอ่ะคุณไป relax ถึงหนึ่งทุ่มนะคะสองทุ่มถึงสามทุ่มเป็นเวลาที่คุณจะสามารถนะคะ วาดเขียนหรือนะคะระบายสีน้ำหรือทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบที่คุณรักอ่ะหนึ่งชั่วโมง ในหนึ่งชั่วโมงคือสามสิบนาทีเนี้ยเอ้ยหกสิบนาทีเนี้ยนะคะทำต่อเนื่องทุกวันทุกวันทุกวันโดยไม่คำนึงว่าภาพจะขายได้ไม่ได้แต่ทำด้วยความรักคุณจะเอาใส่เอาภาพใส่ในแฟ้มสะสมสะสมสะสมนี่คือส่วนของการที่คุณนะคะกำลังสร้างสิ่งที่คุณรักด้วย เงื่อนไขที่อิสระไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินใดๆให้คุณทำด้วยสภาวะที่เหนือกว่าการเงินนะคะนี่เป็นวิธีการฝึกจิตของคุณยกจิตใจของคุณน่ะนะคะเพื่อที่จะให้ตัวคุณเองเนี่ยมีคุณค่าและทำในสิ่งนะคะที่คุณรักเนี่ยมันจะก่อเกิดเป็นโมเมนตัมพลังงานนะคะที่มหัศจรรย์ทำให้คุณเกิดนะคะเรื่องราวของพลังงานไปดึงดูดความโชคดีบางประการเข้ามาได้อย่างง่ายๆสบายๆนี่เมนทอจี้เอาเคล็ดลับมาเผยให้ฟังนะคะแล้วเมนทอจี้ทำอย่างเงี้ยนะคะตั้งเอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่บอกว่ามาหามาคุยกับพวกเราไม่หยุดนะคะตลอดตลอดทุกวันเนี่ยนะคะไม่หยุดแต่ในเรื่องงานที่เมนทอจี้ทำนะคะใน เบื้องหลังเนี่ยเบื้องหลังของงานที่ทำในในชีวิตประจำวันน่ะมันกลับกลายเป็นเรื่องราวมีเหตุการณ์สถานการณ์สนับสนุนให้เมนทอจี้มีรายได้เข้ามาเจ็ดหลักเจ็ดหลักนะคะอย่างมหัศจรรย์นี่คือเรื่องราวของฉากหน้าก็คือเราใช้พลังงานในการมาแบ่งปันความรู้ความรักความอะไรต่างๆโดยที่นะคะไม่เกี่ยวพันในเรื่องราวของธุรกิจการค้าการขายเลยอะไรดังนั้นพวกเราจะไม่เคยเห็นว่าเมนทอจี้กดบอกกดไลค์กดกดแชร์นะเพราะอะไรเพราะเมนทอจี้สุขใจแล้วที่ได้ทำตรงนี้นี่คือส่วนที่เมนทอจี้ทำเวิร์กช็อปให้กับชีวิตตัวเองคือมีพันธสัญญาว่าฉันจะแบ่งปันนะคะในเรื่องราวข้อมูลสิ่งดีๆให้กับพวกเราวันละหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ยังทำอยู่อันนี้เป็นสัจจวาจาด้วยแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะสิ่งที่ได้ตอนนี้สิ่งที่ได้ตอนนี้นะคะทุกคน เรื่อง YouTube Mentology เติบโตแบบชนิดที่ว่าโอ้โหนะคะเขาสกอร์สกอร์ของ YouTube เนี่ยเขาตัดเขาตัดกันที่เขาเรียกว่าเขาตัดกันที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน Subscribe นะคะแล้วก็จำนวนชั่วโมงการดูเนี่ย สี่พัน นะคะในเรื่องราวของความรักในการค่อยๆสร้างค่อยๆปลูกค่อยๆนะคะทำคือทำทุกวันเติบโตทุกวันกลายเป็นตรงนี้คือเป็นเรื่องของการก้าวกระโดดนะคะแล้วนะคะในเรื่องราวของพลังงานโมเมนตัมในการที่เราพูดแต่เรื่องราวสัจธรรมพูดเรื่องจิตวิญญาณความเป็นจริงพูดเรื่องนะคะหน้าที่การงานที่จะทำให้ทุกคนมีกำลังใจพูดเรื่องนะคะเกี่ยวกับสุขภาพพลานามัยก็นะคะสิ่งที่ได้มาคือสุขภาพดีขึ้นนะคะผิวพรรณ กระจ่างนะแจ่มใสขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยว Mentology ขายแป้งคุณก็ซื้อแป้ง Mentology ขายนะคะครีมล้างหน้าคุณก็อยากซื้อครีมล้างหน้า Mentology จับในเรื่องราวกันแดดคุณก็อยากซื้อกันแดดเพราะนี่คือผลลัพธ์ของการที่นะคะจากการที่ใช้เวิร์กช็อปที่ห้านี้โอเคไหมอ่ะมากลับในเรื่องราวก่อนที่จะเข้านะคะในเวิร์กช็อปวันนี้เนี่ยนะคะให้เคล็ดลับระดับโลกมาให้พวกเราแล้วถ้าคุณใช้เวิร์กช็อปตัวนี้นะคะแล้วมาฟัง Mentology คุณจะ ไปพิจารณาแล้วนะคะว่าเอาแล้วพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะเริ่มต้นทำอะไรตั้งแต่นะคะเป็นวันแรกนะคะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและสะสมในเรื่องราวสิ่งที่ฉันรักให้ตัวฉันทำได้วันละหนึ่งชั่วโมงมันไม่มีใครเสียหายนะคะเพราะว่าคุณน่ะมีศักยภาพล้นเหลืออยู่ในตัวคุณคุณมีบางสิ่งบางประการที่คุณอยากทำและคุณยังไม่ได้ทำใช้โอกาสนี้ในการทำ นะคะใช้โอกาสนี้ในการทำ Mentology เห็นในเรื่องราวเวิร์กช็อปนี้นะคะที่อาจารย์ Mentology ให้มา Mentology บอกว่าก่อนที่จะเจอเวิร์กช็อปนี้ Mentology ก็เปิดในเรื่องเพจและทำกูรูอยู่แล้วเมื่อได้เวิร์กช็อปนี้มา Mentology ก็เข้ามาทำเปลี่ยนพลังสู่ความรวยทันทีนะคะอันนี้คือเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ Mentology ได้นะคะการทำเวิร์กช็อปของอาจารย์ Mentology ด้วยนะคะแล้วก็ทำต่อเนื่อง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 มาแล้วก็นำตรงนี้ไปใส่ YouTube YouTube ก็เติบโตเติบโตเติบโตนะคะเมื่อถ้าเข้าเงื่อนไขของ YouTube นะคะ หนึ่งพัน Subscribe แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนั่นหมายความว่า YouTube กลายเป็นแหล่งสร้างรายได้แม้ยามหลับและยามตื่นให้ Mentology อัตโนมัติโดยที่นะคะไม่ได้ไม่ได้ทำในช่วงเวลาของการที่ทำงาน อื่นๆอยู่นะคะใช้คำว่าอื่นๆเพราะทำงานหลากหลายอยู่นะคะหลากหลายนะคะเพราะรักนะคะในสิ่งที่ทำและโฟกัสในแต่ละอย่างนะคะโฟกัสในแต่ละอย่างตรงนี้ success เสร็จปุ๊บนะคะคลิกเวลาก็มาในเรื่องราวของการมาโฟกัสเรื่องนี้โอเคไหมอ่ะนะฝากไว้นะคะนี่คือเคล็ดลับระดับโลกเลยนะคะถ้าคุณทำบางสิ่งบางอย่างอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะคุณไม่ต้องห่วงเลยประตูความสำเร็จอะเปิดรอคุณอยู่แน่นอนเพียงแต่คุณอะเริ่มเมื่อไหร่นะคะให้ต่อเนื่องเมื่อนั้นนะคะเริ่มเมื่อไหร่ พร้อมเมื่อไหร่ในการเริ่มให้ต่อเนื่องวันละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะหนึ่งชั่วโมงคือหนึ่งชั่วโมงอาจจะเกินได้ไม่เกินนะคะสักสามสิบนาทีอันนี้คือแล้วแต่คุณนะคะแต่ตัว Mentology เนี่ยตอนนี้เนี่ยในเรื่องราวของการสร้างพลังเกี่ยวกับการ การพูดเพราะตัวเองต้องขุดข้อมูลนะคะขุดข้อมูลเพราะเป็นนักเขียนนะดังนั้นเราต้องขุดข้อมูลอันไหนที่มีความจำเป็นต่อนะคะผู้อ่าน Mentology ก็จะนะมาเรียงร้อยและทำหนังสือให้พวกเราเร็วๆนี้ดังนั้นในชั่วโมงนะคะในการทำเวิร์กช็อปเนี่ยมันก็จะได้นะคะ YouTube ที่จะสร้างรายได้มันจะได้ข้อมูลในการเขียนหนังสือ มาด้วยนะคะแล้วไม่ได้มีเป้าหมายในการเขียนหนังสือให้คนไทยอ่านเท่านั้นนะคะเราจีจี้ตั้งใจที่จะทำเขียนหนังสือที่เรียบง่ายที่สุดที่ทุกบ้านบนโลกนี้ต้องมีหนังสือเมนทอจีคล้ายกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อบทสวดมนต์เหรอหรือคล้ายกับคู่มือคู่มือการใช้ชีวิตนะคะอยู่ในบ้านทุกบ้านและเป็นเรื่องที่เรียบง่ายที่สุดนะคะไม่มีภาษาซับซ้อนและเพียงแค่ทำแค่อ่านหนังสือเล่มนี้คุณก็สามารถขับเคลื่อนพลังงานชีวิตของคุณได้ทันทีทันใดโอเคไหมอ่ะให้เวิร์กช็อปนะคะหลังจากจบลงนี้คุณไปดูว่าเวิร์กช็อปนี้คืออะไรนะคะฝากไว้นะคะให้ทุกคนด้วยความรักของขวัญนี้บอกเลยว่านะคะเป็นโบแดงสำหรับทุกๆคนให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีงามและก็นะคะมีในเรื่องราวของการยกจิตยกใจของตัวคุณเองสู่นะคะการเป็นผู้ที่เข้าสู่มิติที่ห้าแล้วไม่ต้องล่วงหล่นมาในคลื่นพลังงานที่มันจะทำให้คุณลงหลุมดำอีกต่อไปนะคะโชคดีกับทุกคนค่ะ